สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องวัดคุณภาพอากาศนะคะ รุ่น 13 in 1 นะคะ จะเป็นเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 มี 13 ฟังก์ชันใน 1 เครื่องนะคะ หน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน 1 ก้อนนะคะ ในอุปกรณ์ก็จะมีสายชาร์จแบตไปให้ 1 เส้นนะคะ คู่มือการใช้งานไปให้ 1 ชุดนะคะ แล้วก็กล่อง ใส่ ตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะสามารถวัดค่า PM 2.5 PM 1.0 PM 10 CO2 TVOC HCHO เป็นต้นนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถดูกราฟย้อนหลัง 8 ค่าได้ค่ะ ทั้งแบบรายวัน รายเดือน รายปีผ่าน แอปได้นะคะ และสามารถตั้งนาฬิกาปลุกดูนาฬิกาที่ตัวเครื่องได้ ตั้งจับเวลาถอยหลังได้นะคะ เหมาะสำหรับใช้งานในบ้านได้ค่ะ โรงเรียน โรงแรม ออฟฟิศ หรือโรงงานนะคะ รุ่นนี้จะเป็นจอสี LCD แบบดิจิตอลนะคะ แบตเตอรี่แบบชาร์จไฟในตัวนะคะ จะอยู่ที่ 2,000 แอมป์นะคะ มี Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นะคะ หากลูกค้าได้ตัวเครื่องไปแล้วนะคะ จะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ค้างไว้ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นเสียงติ๊ดแบบนี้นะคะ ที่หน้าจอก็จะมีตัว ค่าต่างๆ ทั้งหมด 13 ค่านะคะ จะขึ้นมาให้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น PM 2.5 นะคะ PM 1.0 PM 10 CO2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แถบจะขึ้นอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ส่วนแอปพลิเคชันนะคะจะอยู่ในคู่มือนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดอ่านรายละเอียดก่อนได้เพื่อทำความเข้าใจกับตัวเครื่องนะคะ จะมีแอปพลิเคชันสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Wi-Fi ในแอปได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีชื่อ แอปให้ดาวน์โหลดนะคะ ลูกค้าก็สามารถ search ชื่อและดาวน์โหลด ลงในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ Line @medicvalu.com ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ